แม็กกี้เอ้ย เอ็งคิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ย ออกมาเนี่ย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย อยู่ยังไม่ถึงสามวันด้วยซ้ำ และนี่เรากำลังจะกลับบ้านกันใช่ไหมเนี่ย โอ้เป็นใครใครจะไปอยู่ได้ ผีเยอะสักขนาดนั้น ตอนนี้เราจะไปโอไฮโอกันโว้ย อีกแล้วเหรอ ไปทำไม ไปเพื่ออะไร เพราะว่าเราจะไปเซเว่นที่โอไฮโอไงล่ะเพื่อน เซเว่นที่โอไฮโอมันมีดีอะไรวะ มันขายได้ทุกอย่างไงเพื่อน เฮ้ย แล้วนี่เขาเปิดเพลงอะไรเนี่ย ทำไมมันคุ้นๆแปลกๆ จะไปรู้ด้วยไหมล่ะเขานั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ อ่าหรือว่า อะไรเพื่อน เอ้า ถามแล้วก็ไม่ตอบบังช่างมันนอนดีกว่า รถไฟหน่อยจะเนาะ
ผ่านไป
นี่เสียงนอนทีวีปะเนี่ย
ใคร
Oh, พี่ชายมาดูนอน
มึงใครวะ ก็ผมคนที่เล่นมุกให้พี่ชายฟังไง ผมจะมาถามว่านกบกนกได้ละเฉลยได้ควาย